ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องของเจโมเดิร์น Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Auto Car Variety ของผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมรถเจ้า Camry นะครับ สองจุดห้า จี คันที่อยู่ข้างหลังที่ผมนี้นี่เองเอ้ยออกมาตั้งนานทำไมเพิ่งเพิ่งมารีวิวอ่าเพราะว่ามันกำลังจะ minor change แล้วนะครับโค้งสุดท้ายแล้วเพื่อนๆมาดูว่าเราจะซื้อตัวนี้เลยไหมหรือจะรอ minor change ก่อน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมก็จะนำเจ้าเนี่ยมาเปรียบเทียบกับตัวไฮบริดด้วยนะครับ ว่าตัวท็อปเบนซิน สองจุดห้า จี เนี่ยกับตัวท็อป เอช วี Premium เนี่ยมันต่างกันยังไง เผื่อเพื่อนๆจะตัดสินใจเพราะราคาเนี่ยต่างกันเยอะนะ ตัวนี้ล้านประมาณล้านหกอันนั้นล้านแปด ต่างกันตั้งเกือบสามแสนนะครับ มันต่างกันอะไรบ้างนอกจากเรื่องของเครื่องไฮบริดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในรายละเอียดกันนะครับ
Preview. Preview.
เรามาเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยนะครับ โดยผมเนี่ยจะมีรูปแล้วก็คลิปของเจ้า Camry Hybrid HVP ซึ่งเป็นรถของผมเองนะ มาเทียบกันให้ดูว่า มันต่างกับ สองจุดห้า จี ยังไงนะครับ เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย เอาหน้าข้างหน้าก่อนเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเหมือนกันเกือบทุกอย่างเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเลยคือเรื่องของไฟหน้าเห็นไหมฮะ ในตัวของ สองจุดห้า จี เนี่ยไฟ Daytime Running มันเป็นแค่เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเห็นไหมเป็นหลอดฮาโลเจน เป็นหลอดไส้อยู่เลยนะครับ โอ้รถ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ล้านนะ หลอดไฟเลี้ยวหลอดไส้แหม นี่ก็ ก็ก็กักมาจริงๆนะครับ นะ หลายๆคนซื้อไปก็ไปเปลี่ยนไฟเป็นแบบไฮบริดก็มีนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนไฟเนี่ยซื้อถ้าเป็นเบิกศูนย์เนี่ยคู่ละนะ คู่ละ สองหมื่น กว่าบาท นี่ไฟหน้าคนเดียวนะครับ ไฟหลังอีก สองหมื่น กว่าบาท รวมกันเกือบ สี่หมื่น ห้าหมื่น แค่เปลี่ยนไฟอย่างเดียวนะ แต่โอเคแหละ ตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ ทำให้มันดูแตกต่างอะเนาะ หลายๆคนก็ไปเปลี่ยนนะครับ สิ่งที่แตกต่างอันนึงคือคิ้วตัวนี้นะครับ เห็นไหม ตัว สองจุดห้า จี เป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นตัวไฮบริดจะเป็นสีเงินนะครับ สีเงินโครเมียมนะครับ ก็ผมจะแทรกภาพไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆก็ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ตราแบต Toyota ถ้าเป็น สองจุดห้า จี เนี่ยจะเป็นแบบสามมิตินะครับ เพราะว่ามันไม่มีเรดาร์อะไรเลยไง มัน สองจุดห้า จี เนี่ยไม่มี Safety Sense คือเราตัด Safety Sense หลายๆอย่างออก อ่า Adaptive Cruise ก็เอาออกนะครับ ระบบ Lane Keeping อะไรก็เอาออกนะ ซึ่ง แหมมันน่าจะใส่มาบ้างนะ แต่ยังไงผมส่วนตัวผมชอบ ตรา Toyota ที่เป็นสามมิติอย่างนี้มากกว่านะครับ มันดู มีมิติดีนะ แต่ถ้าเป็นตัวของ เอช วี เนี่ยไฮบริดมันจะเป็นตาเรียบๆนะครับ ตัวของอ่ากระจังเออปากปลาวาอะไรพวกนี้ก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า ตัวโคมไฟหน้าเหมือนเดิมไม่มี auto high beam อ่าไม่มี auto high beam นะครับเนี่ยอย่างงี้งานออกเลยนะ auto high beam นะ อ่าเรามาดูด้านข้างนะครับ อ่าสิ่งที่สะดุดตาเลยคือจะได้ล้อนี่ตัวนี้เป็นล้อที่เป็นอ่า ขอบสิบแปดมาเลยนะครับจาก โรงงานมาเลยแล้วก็เป็นแม็ก สวยเลยนะครับ ยางติดรถเนี่ยเป็น Bridgestone นะ Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ ซึ่งแพงนะตัวนี้เส้นละ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน นะครับ ถือว่าใจป้ำเหมือนกันนะครับ แต่ตัวไฮบริด จากโรงงานได้ขอบได้ขอบสิบเจ็ดแล้วแม็กก็ไม่สวยนะครับ นะ รถผมเนี่ย รถของผมเอาไปเปลี่ยนนะซื้อปุ๊บเอาเปลี่ยนปั๊บเลยนะครับไม่ไม่รอเลยนะครับเพราะนั้นก็จะได้แม็กที่เป็นที่แบบ ที อาร์ ดี นะครับ แต่ว่าถ้าตัว สองจุดห้า จี เนี่ยได้แม็กสิบแปดขอบสิบแปดมาจากมาจากบ้านเลยจากโรงงานเลยนะครับนี่ดีมากเลยนะครับมันก็สวยไม่ต้องแทบไม่ต้องเปลี่ยนตัวแม็กก็สวยดีไง ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนอกจากเพื่อนๆจะใช้ล้อแต่งก็ไปเปลี่ยนเอาแต่ถ้าไม่อยากเปลี่ยนล้อเนี่ยก็ถือว่าสวยมาจากโรงงานเลยนะครับ อ่าเถิบมานะครับด้านข้างเส้นสายก็จะ คล้ายๆกันรุ่นรถเนี่ยเป็นสีแดงซึ่งไม่ค่อยมี ใครออกวิ่งบนถนนเท่าไหร่นะสีแดงนะผมว่ามันก็ดูแปลกตาแล้วก็เด่นไปอีกแบบนึงนะครับสีแดงนี้นะเออ กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะ มือจับเป็นโครเมียมมีตัวเอ่อไอ้ keyless มาให้นะครับอ่าอันนี้ก็ เป็นแบบนี้นะครับมีสลูปนะ สองจุดห้า จี มีสลูปเห็นไหมอ่ามีสลูปเหมือนกันนะครับแหมอันนี้ก็ยังโอเคนะครับ รูปร่างภายนอกเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างเท่าไหร่เลยนะเหมือนกันหมดเลยนะครับถ้าไม่ดูที่ล้อเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ อ่าเรามาดูด้านหลังอันนี้ก็เหมือนกันที่มีแตกต่างก็คือเรื่องของ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายของ สองจุดห้า จี เนี่ยเห็นไหม มันจะมีแค่เนี้ยมันจะมาเป็นแค่เส้นแค่เนี้ยนะครับ ซึ่งเวลาวิ่งกลางคืนเนี่ยจะเห็นไฟท้ายมันติดแค่ตรงนี้เองอันนี้ไม่มีแค่นี้ก็ยังกัก หลายๆคนเนี่ยคือไฟท้ายไฮบริดเนี่ยจะสวยมากนะเดี๋ยวผมจะแทรกรูปให้ดูนะเวลากลางคืนขับ แล้วเนี่ยหรือว่าเวลาขับกลางวันแล้วเปิดไฟเนี่ยมันจะสวยเพราะเป็นเส้นเต็มๆเลยนะครับ แต่ตัว สองจุดห้า จี เป็นเส้นแค่นี้หลายๆคนเอาไปเปลี่ยนไฟท้ายอย่างเดียวไฟหน้าจะไม่เปลี่ยนนะแต่ไฟท้ายเปลี่ยนเพราะว่าไฟท้ายไฮบริดมันจะสวยกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะไฟเลี้ยวก็ยังมาหลอดไส้นะไฟถอยก็ยังเป็นหลอดไส้นะครับ นะซึ่งตัวไฮบริดเนี่ยไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดเป็น all แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ แหมตัวนี้ก็ให้มาหน่อยก็ไม่ได้นะ ก็เข้าใจอยู่ว่าจะทำให้แตกต่างแต่มันก็แตกต่างเกินไปหน่อย อ่าอันนี้อีกอันหนึ่งถ้าเป็นรุ่นไฮบริดเส้นนี้จะเป็นสีเงินเป็นสีโครเมียมถ้าเป็น สองจุดห้า จี จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีสัญลักษณ์ Camry ตัวนี้ ก็ยังอุตส่าห์ทำให้แตกต่างนะโอเคมีแบต สองจุดห้า จี มานะครับเปิดกระโปรงท้าย อ่า เป็นเปิดไฟฟ้าเหมือนกัน แต่เป็นโช้คนะ เป็นโช้คสปริงนะครับ ไม่ใช่โช้คไฟฟ้านะครับ ข้างในก็ใหญ่โตเหมือนกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าแบตไฮบริดเนี่ยเข้าไปซ่อนไว้ที่ใต้เบาะนั่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย trunk ก็จะขนาดใหญ่เท่ากัน อ่า ตัวไฮบริดจะมีแบตอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มี ข้างล่างก็เป็น อันนี้เหมือนกันเลยนะ ยางอะไหล่ที่เป็นแม็กจริงด้วยนะครับ นะ เป็นยางอะไหล่ที่เป็นแม็กจริงนะ ไม่ใช่เป็นยางเล็กๆ บางๆนะครับ เหมือน Civic นะครับ เพราะนั้นผมชอบตรงนี้แหละนะ ความเป็น Toyota คือให้ตรงนี้มานะ ปิดมือเหมือนเดิมนะครับ ไปติดเอาได้นะ ฝากระโปรงปิดไปติดเอาได้ นี่นะ มีกล้องมองหลังถอยหลังมาให้นะครับ แต่ไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ซึ่งในตัวไฮบริดก็ไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ น่าจะมาใน Minor แน่ๆแล้วแหละ เพราะรุ่นน้องรุ่นพี่แล้วเขามีกันหมดแล้วนะครับ Camry ก็น่าจะมาแล้วได้แล้วนะครับ สิ่งที่โดดเด่นอย่างหนึ่งคือ สองจุดห้า จี คือท่อคู่เห็นไหมอ่า ท่อคู่ไหม ท่อจริงนะครับ แยกจริงคู่จริงออกจริงนะครับ ซึ่งมันดูทำให้ดูสวยนะ ในตัวของ อ่า เอช วี Premium เนี่ย HVP เนี่ย เป็นท่อออกเดี่ยวอันนี้นะ เห็นไหมฮะ แทรกรูปไปดูนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยสวยเลยนะครับ แล้วก็ ไอ้ข้างล่าง diffuser เนี่ย มันก็เหมือนไม่ได้มาแปะๆไว้เฉยๆนะ แต่ใน สองจุดห้า จี พอมีท่อออกคู่แล้วเนี่ย มันก็ทำให้ดูลงตัวสวยงามมากขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ มาดูข้างซ้ายก็ฝาถังน้ำมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ข้างซ้ายไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะภายนอกจะแตกต่างกันใน detail ไฟนะครับ ตัวกันชนล่าง ตัว diffuser ล่าง ท่อคู่ ล้อที่เป็นขอบสิบแปดนะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เรามานั่งข้างในของเจ้า สองจุดห้า จี แล้วนะครับ ลักษณะภายในเนี่ยก็จะไม่แตกต่างจากตัวไฮบริดเท่าไหร่นะครับ มีแตกต่างกันใน detail เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแล้วก็แทรกภาพให้ดูนะครับ อันแรกก็เป็นเรื่องของไล่มาจากช่องแอร์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากตัวไฮบริดก็คือตัวนี้ trim นี้จะเป็น trim ออกแนวลายไม้นะครับ ซึ่ง trim นี้เนี่ยก็จะยาวมาจนถึงตัวฐานเกียร์ด้วยนะครับ สีมันก็ให้สีที่อารมณ์ที่แบบเออมันก็มันก็ดูดีนะ หลายๆคนอาจจะไปติดเป็นตัว Kevlar ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยจะเป็นสีเงินเงินหน่อยนะ เทาๆเงินเงินหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็เหมือนกันเลยนะครับ อ่า ลักษณะสัมผัสนิ่มๆเหมือนกันหมดเลยนะ อันนี้แข็งนะครับ soft open เหมือนกันนะครับ อ่า มาเป็นแบบสวยงามดีไล่ลงมานะครับ ตรงกลาง ตรงนี้เนี่ยที่แตกต่างคือตัวไฮบริดเนี่ยจะเป็นจอเต็มขนาดเต็มเลยไซส์ใหญ่เลยนะครับ แต่ตัว สองจุดห้า จะเป็นเล็กๆเห็นไหมจะมีขอบลงไปเล็กๆนิดนึง ซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยตัวเจ้าไฮบริดเนี่ยมันจะดูสวยกว่า เพราะว่ามันจะเป็นกระจกแบบเรียบเป็นผืนเดียวกันเลยนะครับ สองจุดห้าเนี่ยนะมันจะมีเว้าเว้าว้ำลงไปอย่างเงี้ยนะครับ เออตรงนี้ก็ยังอุตส่าห์ให้ความแตกต่างมาอีกนะครับ สองจุดห้า จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ <coughs> ให้เห็นต่างแยกต่างหากแต่ในตัวไฮบริดตรงนี้จะเรียบเป็นอันเดียวกันนะครับอ่าส่วนหน้าจอ infotainment เมนูเมนูต่างๆ จะเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวของ สองจุดห้า จี เนี่ยจะไม่มี T-Connect เออเอาเข้าสิ T-Connect จะมีอยู่ในตัวไฮบริดเท่านั้นนะครับเอออันนี้ก็เอาออกไปก็ไม่แน่ก็เอาออกไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ ระบบแอร์อ่าตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าแอร์ของ สองจุดห้า จะเป็น Dual Zone คือหน้าอ่าซ้ายขวาเฉยๆ ส่วนแอร์ของ Hybrid จะเป็นอ่าสามโซนนะครับ Triple Zone ก็จะมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ หมายถึงว่าสามารถควบคุมความเย็นแอร์ข้างหลังได้อ่าคันนี้ก็มีแอร์ข้างหลังนะ แต่ว่า แอร์หลังจะออกรวมกันนะครับ ก็จะปรับ Dual Zone ได้นี่นะแยกกันนะ แยกกันนะครับ กดปิดก็จะเป็น sync กันอ่านี่ครับ ก็ผมยังชอบแอร์ที่เป็นแบบมือบิดอยู่นะ เพราะว่ามันจะกดง่ายเลือกง่ายไม่ต้องมองก็ได้เอามือมาหมุนก็ได้แล้วนะครับความเร็วแอร์ เอ ซี on off พวกนี้ก็จะเหมือนกับไฮบริดเลยนะครับไม่แตกต่างกันนะ ไล่ลงมา ตรงนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ มี ช่อง จุดบุหรี่หรือช่องเดี๋ยวนี้ก็เป็นช่องไฟหมดแล้วนะครับ สิบสอง โวลต์ มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ กับช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ เสียบฟังเพลงได้นะครับ ตรงนี้ก็วางชาร์จได้เหมือนกันเลยนะ วางชาร์จได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมสัญลักษณ์ คิว ไอ นะ เปิดเข้ามาข้างในก็จะมีที่เก็บของได้ บางคนใช้มาเป็นปียังไม่รู้เลยครับว่าตรงนี้เปิดได้นะครับ เปิดได้นะ ตรงนี้เปิดได้นะครับ เออ วางโทรศัพท์ได้นะครับ ไล่ลงมาก็จะเป็นคันเกียร์เหมือนกันเลย ตรงกลางเหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นว่าตรงนี้ในของไฮบริดเนี่ยมันจะมีโหมดที่เป็น อี วี โหมดเพิ่มมาด้วย ซึ่งไม่เคยกดใช้เลย ไม่รู้จะมีมาทำไม อี วี โหมดนะ ไม่มีก็ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันมันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ที่วางแก้วน้ำมีเชือกล็อกเหมือนกันเลย ต่างกันที่สีตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ คอนโซลลึกๆเลยนะครับ ตัดแสงอัตโนมัตินะให้มาแล้วนะครับ ใน Toyota จริงให้มาทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่รุ่น สองจุดศูนย์ เลยมั้งนะ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ข้างบนตรงนี้ก็มีซันรูฟเห็นไหมมีซันรูฟเดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดซันรูฟสิ ปั๊บ เปิดแล้วนะส่วนให้ก็มีซันรูฟให้ซันรูฟเนี่ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้า จี นะครับ เอช วี ธรรมดาแล้ว เอช วี Premium นะครับ ส่วนในรุ่น สองจุดศูนย์ ไม่มีซันรูฟนะครับ นี่เห็นไหมฮะมาแล้วนะฮะ แล้วก็ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตรงหน้าจอตรงนี้ก็จะ เห็นว่าพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยทุกรุ่นนะครับ ต่างกันตรงนี้อ่าถ้าในรุ่นของตัวไฮบริดจะมีปุ่มควบคุม Dynamic Cruise Control นะเลือกระยะสั้นระยะห่างจากรถคันหน้าได้นะครับ Lane Keeping Assist จะมีมาให้ใน สองจุดห้า ไม่มีนะครับ มาล้นๆนะครับ นะ ควบคุมได้แต่พวงมาลัยก็หน้าจอนะครับ Cruise Control ของตัวนี้จะเป็น Cruise Control แบบธรรมดา ไม่มี All Speed ไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้รถ ทุกคันผมว่าควรจะใส่ Dynamic Radar Cruise Control มาให้ได้แล้วนะครับ เพราะมันมีประโยชน์ในการขับขี่เยอะมากเลยนะครับ อ่าตรงนี้หน้าจอจะเหมือนกันแล้วนะครับอ่าตรงกลางใน เอ็ม ไอ ดี เนี่ย เหมือนกันเลย อ่านี่เป็นตัวอ่าความเร็วนี่เป็นวัดรอบถ้าเป็นไฮบริดจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น hybrid meter นะครับแต่เป็นตัว สองจุดห้า ก็เป็นวัดรอบตรงนี้นะครับ ตรงกลางจะเหมือนกันเลยนะครับ หน้าจอจะเหมือนกัน นะ แต่ถ้าเป็น สองจุดห้า จี หน้าจอจะเป็นเล็กๆ เอ้ย สองจุดศูนย์ หน้าจอจะเป็นเล็กๆธรรมดา สองจุดห้า จะเป็นเหมือนไฮบริด อ่าก็คือเป็นอย่างนี้แหละ ก็ดูโอเคดีนะ สิ่งที่ไม่มีคือ Head Up Display นะครับ นี่ Head Up Display จะไม่มีเนี่ยโล่งๆโล้นๆเลยนะครับ ไม่มีนะครับ ตัดออกไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลามองก็มองแค่ตรงนี้ ข้อเสียคือมันมีตัวเลขบอกดิจิตอลมาเนี่ยเล็กๆแค่นี้เองนะ ซึ่งแหมน่าจะใส่มาใหญ่ๆหน่อยนะครับ ลงมา ตรงนี้ เห็นไหมก็จะไม่มี auto high beam ถ้าเป็นไฮบริดจะมีตรงนี้ที่เป็น auto high beam นะครับ แล้วก็มี dummy ก็มีเลยมี dummy ให้ สอง อัน dummy เนี่ยใส่อะไรได้บ้าง ก็แนะนำว่าใส่อาจจะใส่เป็น ยู เอส บี ชาร์จนะครับ สามจุดศูนย์ เอาไปชาร์จโทรศัพท์ได้ เพราะเราแขวนโทรศัพท์ไว้แถวๆนี้เนาะ ชาร์จได้ หรือใส่เป็นตัวที่เปิดฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าถ้าไปติดร้านนอก หรือเพื่อนๆอาจจะเซตตัวเปิดม่านหลังจากปุ่มนี้ก็ได้ติดเข้าไปเพิ่มเติมก็ได้ก็แล้วแต่เพราะว่าม่านหลังของตัว Camry รุ่นนี้ เอ ซี วี เจ็ดสิบ เนี่ยมันจะต้องเปิดจากไอ้หน้าจอตัวเนี้ยนะซึ่งผมไม่ชอบเลยนะครับจะเปิดไอ้ต้องมานั่งเนี่ยเข้าเปิดม่านปิดม่านเนี่ย นะซึ่งมันดูวุ่นวายแทนที่มีปุ่มให้กดได้เลยนะ ลงมาก็จะเป็นที่เก็บเหรียญผมชอบนะเนี่ยผมชอบมีที่เก็บเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคปุ่ม start stop พวงมาลัยเนี่ยปรับแบบไม่ไฟฟ้านะครับปรับแบบ manual นะครับ ปรับไฟฟ้ามีแต่รุ่น Heavy Premium เท่านั้นนะครับนี่ตรงนี้ปรับ manual ตรงนี้งัดก็ได้สี่ทิศทางดึงเข้าดึงออกยกขึ้นยกลงนะครับ ส่วนพวก decorate ต่างๆ ก็จะเหมือนกับไฮบริดทุกอย่างเลยนะครับ มีไฟมาให้นะครับเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มีไฟมาให้เหมือนกันนะครับ มีที่จับมาให้ที่แขวนนะเบาะข้างนี้ก็สามารถจะปรับ ได้ตรงนี้เหมือนไฮบริดเลยนะข้างในไม่เหมือนกันเบาะก็เหมือนกันทุกอย่าง อ่าอย่างหนึ่งที่แตกต่างที่ลืมพูดไปเมื่อกี้คือเบาะเป่าตูดไม่มีนะครับนี่ไฮบริดจะมีตรงนี้ที่เป็นเบาะเป่าลม ลมเย็นลมแอร์เย็นของตัว อ่า สองจุดห้า จี ไม่มีซึ่งเป่าลมแอร์เย็นก็มีเฉพาะรุ่นท็อป เอช วี Premium เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับก็เป็นเบาะธรรมดาทั่วไปแต่ว่าปรับไฟฟ้านะสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังดีกว่าว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะ อ่าเข้ามานั่งข้างหลังแล้วนะครับก็ ไม่มีอะไรแตกต่างกับไฮบริด เหมือนกันนะครับไฟเก๋งอะไรเหมือนกันตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับ นะ แล้วก็เบาะนะก็จะมี ที่ใส่เบาะมาให้พอตรงประตูก็จะนิ่มๆเหมือนกันมีที่ใส่ขวดน้ำมาให้ อ่ากระจกเป็นออโต้ทุกบานมีม่านมาให้อ่าม่านให้อย่าง สองจุดห้า จี เลยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะม่านก็ยกขึ้นได้อย่างนี้เกี่ยวง่ายเลยนะครับใน Accord เนี่ยผมไปลองเกี่ยวดูแล้วเกี่ยวยากมากเลยนะครับเกี่ยวแล้วก็หล่นตลอดเลยนะอันนี้เกี่ยวง่ายฟึบเลยนะเกี่ยวได้เลยทันทีนะครับอ่าภายในด้านหลังเรามาดูตรงเบาะกันบ้างนะครับ ก็จะเบาะก็จะเหมือนกับตัว HVP นี่แหละฮะคล้ายๆกันอ่าตรงนี้ ที่เท้าแขนนะครับเอาลงมาได้นะครับ ตรงที่เท้าแขนนี่ก็เปิดมาเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ อ่าตรงนี้จะไม่มีตัวปุ่มกดเหมือน HVP นะครับ HVP เนี่ยจะมีปุ่มกดควบคุมพวกม่านนะเปิด เพลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เปิดโหมดต่างๆเปิดแอร์ปรับแอร์ได้ตรงนี้นะแต่ว่าตัว สองจุด ห้า จี ก็จะไม่มีตรงนี้นะครับ อ่ามีเขี้ยว ล็อกให้ด้วยข้างหลังก็จะมีช่องนะครับทะลุไปที่ trunk ข้างหลังได้เปิดออกมาได้นี่นะครับก็ access ไปที่ trunk ข้างหลังได้ แต่เบาะมันพับไม่ได้นะครับจริงผมอยากให้เบาะพับได้มากกว่านะ มาดูตรงกลางคอนโซลก็จะมีแอร์นะครับออกมาสองช่องนะครับใช้มือปรับเปิดขึ้นเปิดลงอย่างนี้นะครับ ป <coughs> รับซ้ายปรับขวาอย่างนี้นะครับ แต่แอร์เป็นแอร์รวมนะจากข้างนอกมานะเราปรับอุณหภูมิไม่ได้นะ ข้างล่างก็จะมีช่อง ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง โวลต์เสียบได้นะครับ เห็นว่าก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ อ่ามาดูที่ headroom นะครับ headroom ของตัว สองจุด ห้า จี ก็เหมือน HVP นั่นแหละฮะ เวลานั่งพิงมาแล้วก็จะมีที่เหลือประมาณนี้ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ก็จะเห็นว่ามีที่เหลือประมาณนี้ นะไม่ได้สูงหรือไม่ได้ต่ำเกินไปนะครับ ภาพรวมข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะมีอันนึงคือข้างหลังจะมีม่านมาด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ม่านที่สั่งเปิดปิดได้ที่พวงมาลัยนะครับเป็นอัตโนมัตินะ มีเฉดมาให้รุ่น สองจุด ห้า จี ตัวนี้นะครับ ก็เหมือน HVP เลย HVP ก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู การขับขี่กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไปชมกันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเพื่อนๆเคยมีประสบปัญหาเรื่องของที่วางแก้วน้ำไม่พอไหมนะต่อให้เพื่อนจะมี ที่วางแก้วน้ำที่มันมีตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่พอนะครับนี่ผมมีตัวช่วยนะครับ นี่ที่วางแก้วน้ำอเนกประสงค์ by Car Variety นะครับเพื่อนๆสามารถ search ใน Facebook ได้เลยนะ พิมพ์ไปเลยที่วางแก้วน้ำต้องมีคำว่า by Car Variety ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ สามารถเสียบตรงนี้ได้เลยซึบอ่า เพิ่มที่วางแก้วน้ำเพิ่มที่ใส่อุปกรณ์วางมือถือวางอุปกรณ์วางเนี่ยกุญจงกุญแจอะไรอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับซื้อได้เลย search ได้เลยทาง Facebook นะครับราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวผมจะแทรกภาพไว้ให้นะครับ ครับก็เช่นเคยนะครับผมก็มา test รถใน ส่วนของ ถนน นะบายพาสริมเมืองชลบุรีนะครับซึ่งก็ตอนนี้รถจอแจวสมควรนะครับ ผมถอดแมสนะผมอยู่ในรถคนเดียวนะครับ แล้วถอดแมสนะครับ ก็เจ้าตัว สองจุด ห้า จี เนี่ยแน่นอนนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ สองจุดห้า แล้วก็ ตัว เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับ ซึ่ง ก็ขึ้นชื่อลือชามากว่าเจ้าเกียร์เนี่ยในความเร็วต่ำๆเนี่ยมันจะอืดๆหน่อยซึ่งก็พอผมมาลองขับแล้วต่างกับไฮบริดเลยนะครับ <coughs> powertrain แตกต่างจากไฮบริดชัดเจนนะครับ คือตอนที่ออกกำลังออกตัวหรือความเร็วต่ำๆเนี่ยเนี่ยสักหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยมันจะ ช้าๆหน่อยเปลี่ยนเลนทีเราจะเราจะแบบ คือเกียร์มันแปด speed ไงมันเป็นตัวแรกนะของ Toyota ที่ทำแปด speed นะครับมันก็เลยแบบ เอ๊ะกูจะปรับไปเกียร์ไหนดีวะอะไรเงี้ยนะฮะมันจะนิดนึงแต่ว่าที่ความเร็วสูงๆเนี่ยเขาว่ามันจะ run ดีมาก smooth ดีมากเลยแต่ผมยังไม่เคยยังตอนนี้ถนนจอแจอยู่นะยังไม่ได้ขับความเร็วสูงนะครับ ทีนี้วิธีแก้ก็จะมีเพื่อนๆนะครับที่ไปติดคันเร่งไฟฟ้านะครับก็จะช่วยในการ เปลี่ยนเกียร์ให้มัน smooth มากขึ้นนะครับ ความเร็วต่ำๆก็จะไม่อืดหรือว่าไม่แปลกๆนะครับ ไหนอย่างเงี้ยนะผมกำลังจะเร่งแซงเปลี่ยนเลนหรืออะไรเงี้ยนะมันจะแบบ เกียร์มันจะแบบมันจะถ้าเป็นไฮบริดนะไฮบริดเนี่ยเหยียบปั๊บมันปื๊ดเหยียบปั๊บปื๊ดเลยนะครับแน่นอนเพราะมันเป็นเครื่องไฮบริดนะแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย มันจะรู้สึกว่ายังมีความหน่วงอยู่นิดนึงเวลาเหยียบน้ำหนักเท้าลงไปมันจะหน่วงอยู่นิดนึงว่าแบบ อ่ายังไม่แบบทันใจนักที่ความเร็วต่ำๆนะครับ Feeling พวงมาลัย ผมว่า ออกจะเบากว่าตัวไฮบริดอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมขับไฮบริดมาสองปีกว่าแล้วเนาะ อันนี้เราจะรู้สึกได้เลยว่ามัน เออจะออกจะเบากว่าตัวไฮบริดอยู่เล็กน้อยนะครับ ไม่มากอะไรนะ แล้วก็ช่วงล่าง จริงๆแล้วช่วงล่างของไฮบริดเขาจะเซตมาต่างกับตัว สองจุดห้า จี นิดนึง เพราะว่าไฮบริดมันต้องแบกน้ำหนักของ แบตใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเข้ามานั่งในคันนี้แล้วก็ก็ไม่แตกต่างอะไรเท่าไหร่นะ ผมว่านะ การซับแรงสะเทือนต่างๆ เนื่องจากว่ารถไฮบริดผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นขอบล้อขอบ สิบแปด ด้วยนะครับ ทำให้ได้ feeling เดียวกับคันนี้เลยที่เป็นขอบ สิบแปด มาแต่เดิมอยู่แล้วนะ เราจะสัมผัส test กันได้เลย ถ้าเป็นล้อ สิบเจ็ด กับล้อ สิบแปด เนี่ยบางทีมันจะ ยากตรงแก้มยางที่ สิบเจ็ด มันจะหนากว่าหน่อย แต่เนี่ยพอๆกันเลยแล้วก็ช่วงล่างเดิมๆนะครับ ก็รู้สึกว่าผมว่าให้ความรู้สึกที่ดีนะ feeling เนี่ยดีเลยนะครับ ช่วงล่างเหมือนกับตัวไฮบริดเลย ไม่แตกต่างเลยนะครับ ตัว Minor Change ที่จะมาใหม่ที่ได้ยินข่าวก็ไม่ได้เปลี่ยน power train หรือ ไม่ได้จะเปลี่ยนช่วงล่างอะไรใหม่นะครับ ก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่ มันจะเปลี่ยนภายนอกกับ interior ภายในแค่นั้นเองนะครับ เครื่องเครื่องก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าการขับขี่น่าจะดีเหมือนเดิมนะ สิ่งที่แตกต่างอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือไม่มี Head Up Display นะครับ พอไม่มี Head Up Display เนี่ย เวลาเรามองความเร็วเราต้องมามองที่หน้าปัด ซึ่งผมเคยพูดไว้หลายรอบแล้วว่าเจ้า Camry ตัวใหม่เนี่ย ไอตัวความเร็วดิจิตอลเนี่ย มันตัวเล็กนิดเดียวนะครับ อยู่ตรงนี้เล็กๆนิดเดียวนะ ซึ่งมัน จริงๆมันควรจะทำให้มันใหญ่กว่านี้นะ รถสมัยนี้แล้วนะครับ แต่ผมว่าเนี่ยมันออกมาปี หนึ่งแปด มันอาจจะยังไม่ได้ทันคิดนะครับ เพราะว่าอย่าง Corolla Cross หรือ ซี เอช อาร์ ตัวใหม่เนี่ย อย่าง Corolla Cross หรือ Altis เนี่ย ตัวเลข แสดงไมล์ดิจิตอลเนี่ยก็จะตัวใหญ่ละอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ หน้าปัดอย่างเงี้ยในจีนก็ก็อยู่ตรงกลางแล้วนะ แต่ในของไทยยังได้ตัวเล็กๆตรงนี้อยู่ ผมว่ารุ่นหน้าน่าจะเปลี่ยนละเท่าที่เห็นนะ ถ้าเขาสเปคลักษณะที่เห็นในอินเทอร์เน็ตมาก็คงจะเปลี่ยน display ที่หน้าปัดใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่าของไทยจะเป็นยังไงรอลุ้นกันนะครับ มาเรื่องการเก็บเสียง ก็ เหมือนเดิมเหมือนไฮบริดนั่นแหละ เพราะว่ารถโครงสร้างมันก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งการเก็บเสียงใน ที เอ็น จี เอ เกือบทุกรุ่นเลยนะครับของ Toyota เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะเท่ารุ่นเดิมเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมนะครับ เหมือนถึงว่าเรียกเทียบกับ gen ก่อนนะ เสียงเข้าที่เสา B เสา A เสียงดังรบกวนจากภายนอกก็ยังเสียงดังมากขึ้นกว่า เจ้า gen เก่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าจะต้องแก้ไขในในไม่รู้ minor จะแก้หรือยังนะ แต่เขาบอกว่าเป็นที่การดีไซน์ของ ที เอ็น จี เอ ซึ่งมันก็ทำได้เท่านี้เพราะว่ามันมีการลู่ลม aerodynamic อะไรก็ว่ากันไป จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ารู้สึกสิ่งที่รู้สึกได้คือเสียงมันจะเงียบ การเก็บเสียงเนี่ย รุ่นเดิมจะทำได้ดีกว่านะ ตัวนี้เบรกเนี่ยอ่าเมื่อกี้ยังพูดยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเบรกเนาะเรื่องเบรกเนี่ยก็ผมว่าทำได้ดีกว่าไฮบริดเพราะว่าอะไรเพราะว่าไฮบริดเนี่ย เบรกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเอาไปปั่นไฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนขับไฮบริดใหม่ๆไม่เคยขับเลยมันจะรู้สึกว่าเวลาเบรกมันจะแปลกๆมันจะวืดวืดตึกเพราะว่าสมองกลมันต้องเอาไปคิดทั้งเรื่องของการปั่นไฟและเรื่องของการ นำ เบรก สมองกลเนี่ยต้องคิดถึงเรื่องของทั้งเรื่องการห้ามล้อแล้วก็เรื่องของการเอาไปปั่นไฟนะครับก็ทำให้แรงเบรก ไฮบริดเนี่ยคนที่ขับใหม่ๆจะรู้สึกว่ามันจะจิ้มคันหน้าเสมอเลยนะครับ แต่ผมขับชินละก็โอเคแต่ถ้าคนขับใหม่ๆไม่เคยขับมาเลยเนี่ยรู้สึกว่าเบรกมันจะเอ๊ะมันจะอยู่ไม่อยู่วะ ยิ่งเบรกกระชั้นกระชั้นเนี่ยมันเหมือนจะทิ่มคันหน้าจริงก็ไม่ทิ่มนะครับแต่เบรกของสองจุดห้าเนี่ยแน่นอนมันไม่ต้องไปปั่นไฟอะไรนะเหยียบก็เบรกเหยียบก็เบรกตาม feeling เท้าเลยนะครับ ดีมากนะเป็นเบรกนี่เซ็ตไว้ดีเลยนะครับ อ้อมีอย่างหนึ่งคือเรื่องของเสียงเครื่องนะ รุ่นนี้จะพูดกันว่าเสียงเครื่องจะดังนะครับแน่นอนมันเป็นเครื่องใหม่ ดี โฟร์ เอส นะครับก็คือ เป็นหัวฉีด ตรงเลยเข้าเข้าสู่กระบอกสูบคล้ายๆเครื่องดีเซลทำให้เวลาเครื่องเดินเบาเนี่ยถึงจะดัง ดังเหมือนดีเซลเลยบางคนตกใจเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมรถ ระดับล้านกว่าบาททำไมเสียงเดินเครื่องเดินมันดังขนาดนี้ ดังมากนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ย มันเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ทำให้เวลาเดินเบาเสียงจะดังนะครับ เนี่ยผมได้ยินเสียงเครื่องรันหึงหึงเข้ามาในห้องห้องโดยสารประมาณหนึ่งนะไม่ดังมากแต่มันก็มีเสียงเข้ามาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อ สองจุดห้า หรือซื้อไปแล้วไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า เสียงมันจะดังอย่างนี้แหละนะไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ได้เสียไม่ได้อะไรนะครับเป็นอย่างเงี้ยเป็นเป็นเขาเรียกเป็นบุคลิกของเสียงเครื่อง ตัวนี้นะครับ อ่าอีกอันนึงคือ Paddle Shift นะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ย Paddle Shift จะมีบทบาทในการใช้งานที่มากกว่าตัวไฮบริดแน่นอนนะครับเพราะไฮบริดเนี่ย Paddle Shift เอาทำหน้าที่ในการแค่หน่วง มอเตอร์เฉยๆนะครับไม่ได้ช่วยในในการขับขี่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าในตัวนี้เนี่ย Paddle Shift จะช่วยในการ เปลี่ยนเกียร์เหมือนเราเปลี่ยนเกียร์จริงๆเลยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเกียร์ก็ทำได้สองแบบคือทำที่ตบตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับตบตรงนี้ก็ได้ขึ้น S อ่าอย่างนี้ก็ได้ อ่านะ นะได้ยินเสียงเครื่องไหมฮะ อ่านะฮะ มันจะหน่วงชัดเจนนะครับแต่ถ้าเป็น เกียร์ อี ซี วี ที หรือในตัวไฮบริดเนี่ยมันจะไม่มีนะมันเหมือนแบบ มันจะปื๊ดปื๊ดชะลอเฉยๆนะครับ ก็โดยสรุปเนี่ย เจ้า สองจุดห้า จี เนี่ยแตกต่างกับเครื่องไฮบริดตรงตรง powertrain ตรงการขับขี่เรื่องของเครื่องยนต์นะครับ คันเร่งที่อาจจะ อาจจะมีติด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 หน่วงๆบ้างนะในช่วงออกตัวใหม่ๆนะครับแต่ว่าที่ความเร็วสูงๆเนี่ย นะทำได้ดีแล้วก็ไหลไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับ เบรกที่ดีและแม่นยำนะครับไม่ที่หัวตำเหมือนไฮบริดนะครับ แล้วก็ เรื่องของ Paddle Shift ที่ผมว่าเล่นสนุกกว่าเครื่องไฮบริดนะครับ ส่วนช่วงช่วงล่าง ผมว่าไม่แตกต่างกันมากนักนะ พวงมาลัยเนี่ยตัวนี้จะเบากว่านิดนึงนิดนึงไม่ไม่ถึงกับมากมายจนแบบจับสังเกตได้นะครับ เสียงเข้ารถเหมือนเดิมนะครับ การ control รถก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นผมว่าการขับขี่เนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบขับสนุก เอาไปแต่งต่อได้ remap เพิ่มแรงม้าขึ้นนิดหน่อย อันเนี้ย สองจุดห้า จี ผมแนะนำหรือใครยังยังอาจจะยังกลัวไฮบริดอยู่ก็ยังแนะนำ สองจุดห้า จี อยู่นะครับเป็นเครื่องที่ดีประหยัดแล้วก็ ที่ความเร็วสูงเนี่ยสามารถที่จะ ไหลได้ง่ายเลยนะครับ แต่ถ้าใครยังชอบไฮบริด รักไฮบริดก็ไปทางไฮบริดไปนะครับแต่อย่างที่พูดถึงถึงมาตลอดเนี่ยผมบอกเลยว่า Toyota เนี่ยเขาเทออปชันต่างๆไปที่ตัวไฮบริดเยอะไปหน่อย ถ้ามีเครื่องเบนซิน ที่ออปชันต่างๆเหมือนไฮบริดเนี่ยผมว่าน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นกว่านี้เยอะเลยนะครับ ก็หวังว่า ตัวต่อไป Toyota จะพิจารณาเนาะเอาออปชันดีๆใส่ในตัวไฮบริดในตัวเบนซินบ้างนะครับ ก็ สรุปสุดท้ายก็คือ ตอนนี้ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะ minor change นะครับอย่างที่บอกไว้ก็คือ มีส่วนลดเยอะมากนะบางศูนย์เนี่ยมีส่วนลดเป็นแสนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูเผื่อใครที่ไม่ชอบตัว minor change ที่จอมันจะตั้งขึ้นข้างบน อะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ตัวนี้ไปก็ได้แต่ว่าอย่างอันนึงคือออปชันเรายังไม่รู้ว่าเขาจะยกออปชันอะไรมาบ้างไงนะทำให้อาจจะใครที่รีบใช้รถหรือไม่อยากใช้ minor change ซื้อเลยนะครับตอนนี้ราคาดีมากนะครับแต่ถ้าใครที่ยังแบบเออรอได้ก็แนะนำให้รอก่อนนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าตัว minor change เนี่ย มันจะใส่อะไรมาใน สองจุดห้า บ้างแล้วก็อย่างที่บอกได้ข่าวว่าตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยก็จะ ก็จะไม่มีแล้วไม่ทำตลาดแล้วนะครับเพราะนั้นก็ลองดูว่าเออมันจะเอาอะไรใส่มาใน สองจุดห้า บ้างไม่แน่นะอาจจะมีออปชั่นเต็มๆเยอะๆจัดมาในตัว สองจุดห้า ก็ได้นะครับเหมือน Honda Accord ที่เขาใส่มาใน หนึ่งจุดห้า Turbo นะ เพราะนั้นก็ สองจุดห้า จี กับ เอช วี Premium นะแตกต่างกันตรงนอกจากเรื่องออปชั่นความสะดวกสบายแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ power train เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยว่าจะชอบแบบไหนนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามมาจนจบนะครับผมก็ลาไปด้วยความสวยงามของ สะพานชลมารควิถีนะครับริม ทะเลของชลบุรีของวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ